จอมนางล่มบัลลังก์หงส์ บทนำ ท่ามกลางบรรยากาศปลอดโปร่ง ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าครามสดใส บนเส้นทางเลียบลำธารนอกนครฉางอัน ขบวนรถม้ากำลังเคลื่อนตัวอย่างเป็นระเบียบ ภายในรถม้าคันใหญ่ สาวงามทั้งหกนั่งกันอย่างสงบเสงี่ยม ไร้ถ้อยคำวาจา การคัดเลือกนางในปีนี้ ดูทว่าจะคึกคักกว่าหลายปีที่ผ่านมา เพราะขบวนรถม้ายาวกว่าทุกปี เวินเหยาหยากวาดตามองสาวงามที่ผ่านการคัดเลือกมาจากอำเภอเดียวกันคราหนึ่ง ก่อนจะคิดย้อนไปถึงอดีต 2 ปีก่อน ฮ่องเต้ถังจือจงได้สร้างความสะเทือนขวัญให้แก่ราษฎร จนเป็นที่โจษจันไปทั้งแผ่นดิน โดยการตัดสินโทษประหารหมู่ครั้งใหญ่ กว่า 300 ชีวิตถูกตัดศีรษะหน้าประตูเสวียนอู่ต่อหน้าราษฎรมากมายในเมืองฉางอัน 10 วันก่อนหน้านั้น ในขณะที่เอียนฮองเฮาเดินทางไปอารามไปหวินกวน ท่ามกลางการอารักขาแน่นหนา กลับมีเด็กน้อยวิ่งฝ่าฝูงชน เข้ามาชนร่างของพระนางจนพลัดตกจากบันได3 ขั้น ทำให้เอียนฮองเฮาต้องสูญเสียคันมังกรไป เป็นเหตุให้ ถังจือจงฮ่องเต้ทรงพิโรธหนัก ถึงกับมีรับสั่งประหารชีวิตข้ารับใช้ และองครักษ์ที่ร่วมขบวนทั้งหมดในวันนั้น รวมทั้งชาวบ้านที่มามุงดูอีกหลายครอบครัว โดยไม่มีการไต่สวน เหตุการณ์นี้สร้างความประหวั่นพลันพรึงอย่างยิ่งยวด แม้ว่าการประหารจะผ่านไป2 ปีแล้ว ทว่าหลายคนยังจดจำไม่ลืมเลือน สกุลเหวินนับเป็นอีกหนึ่งตระกูล ที่ได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวง สืบเนื่องจากเหตุการณ์นั้น แม้นเหวินเหยาเทียนหัวหน้าองครักษ์หลวงจะไม่ได้ถูกประหาร แต่ชีวิตก็ดับวูบ ตระกูลเหวินต้องสูญเสียบุตรชายเพียงคนเดียว ที่ทำหน้าที่อารักขาเอียนฮองเฮาในวันเกิดเหตุ มิหนำซ้ำ เหวินเหยาเทียนผู้เป็นบิดาที่มีหน้าที่จัดกองกำลังคุ้มกันยังถูกโบย200 ไม้ ถูกปลดออกจากตำแหน่ง ถูกยึดทรัพย์ และถูกเนรเทศไปยังถิ่นกันดาร นับตั้งแต่นั้นมา นายท่านเหวินมีอาการเซื่องซึมมาโดยตลอด และเสียชีวิตลงในที่สุด หลังจากนั้นอีก1 ปีต่อมา เหวินหูหยิงก็มาตรอมใจตายตามไป เหวินเหยาหยา คิดมาถึงตอนนี้ ในอกพลันรู้สึกหนาวเหน็บ แววตาเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบ ยกมือลูบปิ่นไม้แกะสลักที่มารดาปักให้ในวันครบรอบวัยปักปิ่นของนาง ยามนี้สกุลเหวินเหลือนางเพียงคนเดียวแล้ว ไม่มีสิ่งใดให้ต้องหวั่นเกรง ขบวนรถม้าวิ่งผ่านประตูเมืองฉางอันตรงเข้าสู่ประตูพระราชวังต้าหมิงกงทางประตูทิศใต้ หน้าประตูใหญ่มีขันที8นาย ทำหน้าที่คัดกรองด่านทั้งสองรออยู่ ขันทีทั้ง8ยืนกันอย่างเป็นระเบียบ แบ่งเป็นสองฟากฝั่ง ฝั่งละ4คน ในมือถือไว้ด้วยบันทึกเล่มหนากับพู่กัน คอยจดลักษณะ กิริยา มารยาท ท่าทางการเยื่องก้าวเดิน ตลอดจนความมีสง่าราศี ไปจนถึงความงดงามมีเอกลักษณ์ สาวงามคนใดมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์จะถูกลงชื่อเอาไว้ เพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณา หากมองผิวเผินการกระทำเช่นนี้ นับว่าเป็นการกระทำที่ละเอียดรอบคอบยิ่ง ทว่า มันคือความรับสินบนของเหล่าขันทีในวัง ในบันทึกที่พวกเขาถืออยู่ รายชื่อจะถูกลงเอาไว้แต่แรกแล้ว ยิ่งสาวงามที่มาจากตระกูลขุนนาง และตระกูลมั่งคั่งมีอันจะกิน จะมีรายชื่ออยู่บนสุดของทุกหน้า พร้อมวงกลมสีแดงรอบชื่อ หลายตระกูลยอมจ่ายอย่างไม่ตระหนี่ เพื่อที่จะให้ธิดาหรือสาวงามที่ตนเองส่งมา ได้ผ่านเข้ารอบ ด้วยเหตุนี้ ชื่อของเหวินเหยาหยาและสาวงามที่มีฐานะต่ำต้อยไร้เส้นสาย จึงอยู่ช่วงท้ายสุดของบันทึก สาวงามหลายพันชีวิตเดินผ่านประตูแรกมุ่งหน้าสู่ประตูเสินกวน ที่นั่นจะมีนางข้าหลวงพร้อมนางกำนัลอาวุโสรออยู่ ด่านนี้คือการตรวจร่างกายอย่างละเอียด ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า สาวงามที่ถูกลงชื่อจะได้เข้าตรวจเป็นอันดับแรก สำหรับการคัดสรรในด่านนี้หากมองตามจำนวนหญิงสาวที่ผ่านเข้ามา คาดว่าคงใช้เวลาเกิน10วัน ในขณะรอคัดเลือกหญิงงามนับพัน จะถูกพาไปพักที่หมู่ตึกทางใต้ของประตูเสินกวน ในบรรดาเด็กสาวที่นั่งรถม้ามากับเวินเหยาหยา มีหญิงงามที่มีฐานะสูงส่งอยู่เพียงนางเดียว คือธิดาของเฉินกัวกงต้าเศร้าอดีตแม่ทัพบุรพา นามว่าตาเหมยจวง ส่วนคนที่เหลือล้วนมาจากตระกูลสามัญชน หลังจากหญิงสาวร่วมพันคนถูกจัดแบ่งให้เข้าห้องพักเรือนต่างๆ เสียงพูดคุยก็เริ่มดังขึ้น มีบางคนกล่าวถึงการใช้เส้นสายในด้านนี้อย่างออกรสว่า พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่า หาใช่มีแต่พวกขันทีหน้าประตูวังที่รับสินบน นางข้าหลวงและนางกำนัลอาวุโสเหล่านั้นก็เช่นกัน ฟังว่าทุกครั้งที่มีการคัดเลือกนางใน หญิงสาวที่ไม่ผ่านการคัดเลือกล้วนเป็นสาวงามทั้งสิ้น ข้าคิดว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา พวกเจ้าคิดอย่างไร เด็กสาว4คนในกลุ่มพากันพยักหน้า หนึ่งในนั้นเค้นเสียงอย่างไม่พอใจว่า ยังจะคิดเป็นอื่นได้อีกหรือเห็นชัดอยู่ว่าไม่ใช่ลำพังแค่ใช้เส้นสายภายนอก แต่ผู้ที่มีอิทธิพลบางคนที่นี่ ไม่ต้องการให้มีสาวงามเข้าไปอยู่ในวังหลัง เด็กสาวที่เป็นผู้เริ่มบทสนทนารีบยกนิ้วอังริมฝีปากพลางทำเสียง คราหนึ่ง จากนั้นก็กล่าวเสียงเบาๆว่า เบาหน่อย เรื่องนี้รับรู้ไว้ในใจก็พอ อย่าได้เอ่ยออกมา ฟังแล้วเหวินเหยาหยาได้แต่นึกชื่นชมในใจ ที่แท้เด็กสาวเหล่านี้ก็ใช่โง่งม มิผิด ที่ตลอดหลายปีมานี้ ไม่มีหญิงงามร่วมเมืองได้เข้าวัง ทุกคนล้วนแล้วแต่ถูกคัดออกในรอบนี้ หญิงสาวที่ผ่านเข้ามา หากไม่มีเครื่องหน้าธรรมดา ก็ต้องมีฐานะเส้นสายที่ไม่มีใครสามารถกดข่มนางได้ คิดมาถึงตรงนี้ เหยาหยาไพ่คิดไปถึงธิดาของเฉินกัวกงขึ้นมา ต้าเหมยจวง มิเพียงมีความงดงามเป็นเอกลักษณ์ ยังมีฐานะสูงส่ง หากนางต้องการอยู่ในวังอย่างมั่นคง มีเพียงทางเดียว คือต้องเกาะแข้งเกาะขาต้าเหมยจวงเอาไว้ให้แน่น คิดแล้วเหยาหยาก็กวาดตามองไปรอบๆ มองดูเด็กสาวหลายคนเริ่มเลือกที่นอนของตัวเอง เรือนพักแต่ละหลังจะมีหญิงสาว100นาง เครื่องนอนจัดแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งละ50 เหยาหยายืนรอให้ทุกคนเลือกจนครบ แล้วถึงค่อยเดินไปยังชุดเครื่องนอนที่เหลืออีก2ที่ ตัดสินใจเลือกที่ว่างทางซ้ายมือ เสียงพูดคุยยังดังไม่ขาดระยะ แม้จะแผ่วเบา แต่ยังพอจับใจความได้ ทว่าเหยาหยามิได้ให้ความสนใจมากนัก เพราะนางกำลังรออย่างใจจดใจจ่อ ตามที่คิดไว้ หลังจากผ่านการคัดเลือก ต้าเหมยจวงสมควรจะต้องกลับมาพักที่นี่ ผ่านไปราวหนึ่งก้านธูป ต้าเหมยจวงก็ปรากฏตัวขึ้นจริงดังคาด เด็กสาวในชุดสีชมพูอ่อนทั้งชุด เยื้องย่างอย่างสง่างามผ่านประตูเข้ามา ความงดงามเป็นเอกลักษณ์ทำให้ทุกสายตาพากันไปหยุดอยู่ที่ร่างของนาง มีเพียงหวุนเหยาหยาที่ไม่ได้เงยหน้าจากตำราในมือ เสียงพูดคุยค่อยๆเงียบลง เหมยจวงกวาดตามองไปรอบห้องคราหนึ่ง กระทั่งสายตาไปหยุดอยู่ที่เครื่องนอนที่ว่าง จากนั้นก็สาวเท้าเดินเข้าไป มิได้มีความเขินอายหรือตกประหม่าเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่จะลงนั่ง เหมยจวงถามขึ้นลอยๆว่า ที่ตรงนี้ยังไม่มีคนจับจองใช่หรือไม่ เวินเหยาหยาเงยหน้าขึ้นมามองคนถาม ก่อนจะส่ายหน้าน้อยๆครั้นได้สบตากัน เหมยจวงพลันชะงักไปอึดใจมองสำรวจไปทั่วร่างกายของเหยาหยา เห็นผิวพรรณของนางซีดเซียว จึงขมวดคิ้วถามไปว่า เจ้าป่วยหรือ เวินเหยาหยาส่ายหน้าอีกครั้ง ตอบเสียงเบา ราวกระซิบว่า ข้ามิได้ป่วย เจ้าอย่าได้กังวล ข้าเพียงทาบางอย่างบนผิวหนังเพื่อกลบเกลื่อนความงามของข้าจะได้ผ่านการคัดเลือกในรอบนี้เท่านั้น เหมยจวงได้ยินถึงกับหลุดหัวเราะออกมาอย่างเสียกิริยา ไม่นึกว่าจะมีผู้ใดกล้ากล่าววาจาตรงไปตรงมาเช่นนี้ นางกล่าวเสียงกลั้วหัวเราะว่า <laughs> ข้าชอบเจ้า พวกเรามาเป็นสหายเถิด ข้าแซ่ต้า นามว่าเหมยจวง เจ้ามีนามว่าอันใด เหยาหยาตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่า ข้าแซ่เหวิน นามว่าเหยาหยา หากว่าอยากเป็นสหายข้า เรื่องที่ข้าพูดไปเมื่อครู่ เจ้าต้องช่วยข้าเก็บเป็นความลับนะ เหมยจวงโบกไม้โบกมือไปมา พลางเคลื่อนตัวลงมานั่ง ข้างกายเหยาหยาบนฟูกเดียวกัน กระซิบเสียงเบาว่า เรื่องนั้นเจ้าวางใจเถิด แต่เจ้าจะแน่ใจได้อย่างไรว่าจะไม่ถูกจับได้ เหยาหยาตอบอย่างมั่นใจว่า ข้าเคยได้ยินมาว่า นางข้าหลวงและนางกำนัลอาวุโสจะตรวจเฉพาะหญิงงามเท่านั้น หากเห็นสตรีใดรูปร่างหน้าตาธรรมดา ที่มีคุณลักษณะดี จะให้ผ่านเข้าไปทันทีโดยไม่เสียเวลามานั่งตรวจ ยิ่งหญิงสาวในปีนี้มีมากกว่าทุกปี ยิ่งไม่มีทางมาสนใจข้า เหมยจวงพยักหน้าเห็นด้วยกับเรื่องนี้ เพราะก่อนมาที่นี่มารดาได้กล่าวเตือนนางมาบ้างเช่นกัน ทว่าเหมยเจืองยังมีเรื่องเป็นกังวลจึงถามไปอีกว่า แล้วหากเจ้าผ่านเข้าไป ถูกจับได้ทีหลัง จะอยู่ได้อย่างเป็นสุขหรือ เหยาหยายิ้มเจ้าเล่ห์กรอกตามองซ้ายมองขวาคราหนึ่ง พอเห็นว่าไม่มีผู้ใดสนใจ ก็โน้มตัวไปป้องปากข้างใบหูของเหมยจวง กระซิบอย่างไร้เสียงว่า ข้ากำลังมองหาหลัก เอาไว้ยึดเหนี่ยวอยู่ ข้าเชื่อว่าในสตรีหลายพันคนที่มาที่นี่ต้องมีสักคนที่มีภูมิหลังแข็งแกร่ง จนไม่มีใครกล้ากดข่ม หากข้าติดตามนางได้ชีวิตย่อมปลอดภัย เหมยจวงฟังแล้วตาโตอุทานในลำคอ ผินหน้ามามองเหยาหยาอย่างไม่อยากเชื่อสายตา จากนั้นใบหน้าก็เผยรอยยิ้มยโส กล่าวหยอกล้อว่า ถ้าเช่นนั้น สหาย เจ้าสมควรต้องเกาะขาตัวข้าผู้นี้ให้แน่นแล้ว เพราะภูมิหลังของข้า ยิ่งกว่าแข็งแกร่งเสียอีก เหยาหยาเอ่ยหยอกล้อกลับไปว่า หากเจ้ากล้ากล่าวออกมาเยี่ยงนี้ ก็เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีเถิด เพราะจากนี้ไปข้าจะเกาะติดเจ้า ประหนึ่งพยาธิในท้องเลยทีเดียว ทั้งคู่มองหน้ากัน ก่อนจะพากันหัวเราะออกมา ยิ่งได้พูดคุย เหมยจวงก็ยิ่งรู้สึกดีกับเหยาหยา ถึงกับสนทนากับนางต่ออีกหลายประโยค อันที่จริงเรื่องที่กล่าวกับต้าเหมยจวง เวินเหยาหยาสืบมาอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นฐานะทางบ้าน อำนาจของครอบครัว รวมไปถึงนิสัยใจคอของอีกฝ่าย และที่สำคัญ คือต้าเหมยจวงมีศักดิ์เป็นหลานสาวของไทเฮา ต้าเหมยจวงเป็นเด็กสาวที่มีจิตใจกว้างขวาง กล้าหาญ เด็ดเดี่ยว ชอบความตรงไปตรงมา ไม่เคยทำตัวหยิ่งยโสดูถูกดูแคลนผู้อื่น ทว่าเสียอย่างเดียว นางเป็นธิดาของเฉินกัวกงต้าเสา หนึ่งในผู้สนับสนุนหลักให้มีการประหารหมู่ในครานั้น การที่เหวินเหยาหยาได้นั่งรถม้ามาพร้อมกับต้าเหมยจวง จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างถูกวางแผนเอาไว้ล่วงหน้ามาเป็นปี หลังจากบิดาสิ้น เหวินเหยาหยาชักชวนมารดาหอบสมบัติที่เหลือเพียง2ชิ้นย้ายมาอยู่อำเภอเดียวกับเฉินกัวกง พร้อมกับความลับมากมายในวังหลัง ที่ได้ยินได้ฟังมาจากบิดาและพี่ชายตั้งแต่วัยเยาว์ นางมิได้มีเจตนาที่จะมาแก้แค้นผู้ใด เพียงแต่ต้องการมาทวงคืนความยุติธรรมให้ครอบครัวและอีก300ชีวิตที่ตาย